ปิดกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาลูกชายไปตัดผม เริ่มไคแน่ บ่ไห้ปานใด
บ่
มีแต่ฮ้องแล้วก็บ่ติง
มันบ่ได้
ฮ้อง
ฮ้องเอา
บ่มีน้ำตา แต่ว่าบ่ แล้วก็บ่ติง มีแต่ฮ้อง แต่เก่านี่ทั้ง <laughs> สมปิ ตัดสั้นเลยรอบนี้ รอบหน้าจั่งตัดรองทรง สลับกัน รอบไปแต่ละรอบบ่ได้ซื้อหยัง ไปรอบนี้เบิ่งแน่ ของเล่นก็ซื้อ ตัดผมแล้วขนมปังพร้อม ขนมไดโนเสาร์พร้อม อีหยังลูก เออ ใส่มันกินโลด กินโลดลูก
แต่มันตัดทรงผมนี่นะบ่คือ
บ่คือบ่
บ่คือรองทรง รองทรงมันคือผู้ใหญ่นี่
เอ้า เด็กน้อยว่าสิให้คือผู้ใหญ่ยังไวว่า
มันคือเด็ก คือนี่นะ คือเด็กน้อย
อ้าว ก็คือเด็กน้อยตั๊ว คนของก็ 2 ปี
บ่ตัดรองทรงคือนี่
เทื่อหน้าก่อนตัดสั้นนำ
หาเนี่ยมาดู เนี่ยมาหาแม่ดู มากินขนมนะ ไผซื้อให้
ไผซื้อให้ขนม หำซื้อเอง เออ แม่นนะ มันไปจับเอาเองมัน หำซื้อเอง แซ่บบ่ลูก แต่เก่าบ่ได้กิน แต่มื้อนี้คือกินขนมปังเนาะ
กินอยู่ในไข่เต็ม
ยำกิน ยำจูบ มันบ่กลืน บ่เคยกลืน มีแต่ยำกินแต่น้ำมัน แต่ว่าเพิ่นฮ้องหลายก็บ่อยากเกี่ยงปานใด ตามแหนบนี่ ตามเข่านี่บ่อยากเกี่ยงปานใด ก็อย่ามา
ตามลูกผู้แห้ง
ของลูกตัวฮ้องเลย บัดหลับจั่งเอามีดตัดซอยๆออก ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว คันแม่นว่ามันติงคือไปแต่เก่านานแล้วขนาด อันนี้หมอบ่ได้ติง แต่ก็บ่เกี่ยงปานใด ก็ส่ำนี่แหละเนาะ ของติง เออ ฮ้องอยู่หวากหวาก เซาเลย ให้พ่อกินบ่ ให้พ่อกินบ่ หรือเอาไว้ เอาไว้ เออ เอาไว้ใส่ถุง คันเอาไว้ ใส่ถุง ใส่ถุง เอาใส่ถุงนะแม่ เอาอยู่รถถีบนะ อ้าว บ่แล้วบ่พาไปซื้อได้ เองก็บ่ค่อยมีเงินมีคำ
นั่นแหละเขาอยากได้
มาลงไปผลิตของน้อง
เฮามาห้ามอยากได้เฮา
เออ อีหยังลูกน้ำมัน ใส่มัน กินโลดกินโลด เออ โดย คือบ่ป้าลุงทรงผมนี่ เม่นมาบอกเด้อ ช่วงนี้ล่าสุดก็ตัดแต่ช่วงอัน ไปเกี่ยวข้าว
6 เดือน
บ่ตั้งแต่ไปเกี่ยวข้าวนำ ย่าเด้ก็ทรงนี่เสื้อเหลืองมันน่ะเด้ มาแล้วก็มาตัดรองทรง
ไม่เอาขึ้นน้อยเดียวหนึ่ง มาลงไปอีกอ่ะ
ช่วงนั้นนะ บ่ได้เอาขึ้นปานนี้บ่
โอ้ย
อันนี้
หายังลูก หาหยัง หาอันนี้ขนมมาทำ
แนวเป่าเด้ หานั่นแล้ว
นี่ขนมมาปะอัน หานั้น
นะนะแม่นะ
ดุย ขอบใจนี่
โอ้ย บ่ทันเด่นเด้อบ่แล้วละเทจากที่หมดแดงตัวจับบ่เป็น โอ
เพราะ
้
ออก เฮ็ดให้ไม่ได้เข้ากล้อง ชวนไปอาบน้ำไปบ่ไปอ้ายอาบแล้ว
จากได้บ่เห็นอ้ายเด้
คือว่าชวนน้องไปอาบน้ำไป
มีแต่พ่อและอาบ ลูกตัดหักพ่อคันคาย มีคือกันในผมนี่
อย่าจกดังนะ
พูนไปกินทางแม่พูนเร็วๆมันยังบ่แดดทางพ่อนี่มันแดดเร็วๆๆให้แม่ชิมมึงดู
โอ้งานตลอดแท้
ให้แม่ชิมมึงดูลูก รถใหม่นะ คุณป้าทางใดชื่อให้นะ
สกุล
เออ
ตัวแรกบางครั้งบอกกินเนี่ยก็ถิ่มข้างนอกอย่ากินอย่าคายเนี่ยนี่ มันเปื้อนอย่าจกดังนะสกปรก มันบ่อิ่มเลย
เอื้อยไปใส่คือบ่เห็นเอื้อยบ่
ตอนตื่น เก็บลงหลุมนะลูกเก็บลงหลุมเนาะ เกิบบ่เหมือนไง
สิไปไส ถิ่มบ่บัดนี้ สิเอาไว้หรือสิกิน เอาเมี้ยนก็เอาถุงมันมาติ เอาถุงมา พ่อสิเมี้ยนให้ บักหำนั่นแหละไปใหญ่แล้วว่าสิมาใส่พ่อเฮ็ดหยัง ไปเอาถุงมาลูก เร็วๆ ไอ้กรนี่เก่งเด้อ น่ะ เห็นบ่ โอ้ เพิ่นเก่งอีหลี โดย ขอบใจเด้อ เอาไว้ถุงเนาะ ไว้ถุงเนาะ ตัดผมแล้วปึ๊บ เขาเจ้าก็สิขายเครื่องนำเนาะ ในฮ้านตัดผมน่ะ ย่างเข้าไปหยิบขนมสองอย่าง หยิบขนมสองอย่างยังบ่พอ หยิบของเล่นพร้อม โอ้ ค่าตัดผมก็เลยแพงแน่ ปกติเด็กน้อยนี่เขาเอา 6,000 กีบ 10 บาท อันนี้ฟาดไป 40 30-40 พัน แกะแนวใดอันนี้ แกะแนวใดลูก พ่อแกะบ่เป็น แกะบ่เป็น
บ่ บีบีนะ
โดย โดย
บีบีนะ นี่แกะบีลูกเด้
แกะแนวใดลูก
แกะบีนะ
มันคือบ่ได้ซะ
แกะบี
ให้แม่แกะให้โลด พ่อเฮ็ดบ่เป็น
แม่แกะ บ่แกะ
พ่อแกะบ่เป็น
บ่แกะ
ไปยัง รอมันคว่ำเด้อ เบิ่งได้บ่เกินชั่วโมงดอก คว่ำถิ่มหมด ไปยัง
ป้าอดบ่ได้แล้ว ป้าอยากเลย
ให้ป้ากินนำลูก
กินเด้ ป้าอยากเด้ ป้าต่วนอยากเด้
ให้ป้ากินเบิ่งดูมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
มันแซ่บหรือบ่แซ่บ ป้าซิมดู ป้า ไผตัดผมหลานชายกูคืองามแท้นี่ ฮะ มา มา อีป้าขายให้มา
โอ้ โอ้ โอ้ย หวงฮอดป้าบัดนี้
มา แม่ป้อนมา
ไปกินกับแม่ทางพู้น มันแดดทางนี้ เออ
นั่งกินอยู่ลุ่มนี้
เฮ้ย ป้าสิกินเบิดอยู่ เอาขึ้นมาหาป้านี่ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาหาป้านี่ เอาขึ้นมาไวๆ โอ้ย ติงเอ้ย ติงเอ้ย โขนถิ่มเบิดซะติงเอ้ย
กินเด้อ สมอยากเด้อ ตลาดน้อยมาก็เริ่มบ่ให้ผ่านเลย
เคยเลย
เคยแล้วว่า
ป้าก็อยากอยู่ แซ่บบ่หำ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ เอาซดลูก ซด ซด
โอ้ย โอ้ แซ่บ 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 แซ่บ
เอ้ย ปิงเอ้ย
เฮ็ดหน่อย
ว่านะ
เป็นอะไรแม่
ขวม
ขวมเลย กินเยอะ โอ้ แซ่บ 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 สมอยาก สมอยาก
แซ่บ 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 สมหลานชายกูอยากอยู่ดอกคันนี้ แซ่บเด้
กินหมด มื้ออื่นจั่งซื้อใหม่นี่
มันเบิดเด้อหล่าเด้อ อย่ากวดถิ่มลูก อย่าเฮ็ดแนวนั้น
มันเปื้อนลูก มันเปื้อน
เฮ็ด มือเปื้อนนะ
ตักกินเองโลด ตักกินเองโลด
ตักกินเอง ตักให้ป้ากินเด้
ป้อนป้านี่
ตักให้ป้า
เอา
มาหำเนี่ย ตักให้ป้ามาหำ
หมอเอาเข้าปากหมอแล้ว
เอาเข้าปากมาหำ
โอ้ย
เอาเข้าปากหลาไว้
ยังบ่ได้เอาเข้าปากอยู่ โอ้ย
เดี๋ยวข่อยเนี่ยหาเข้าปากมาเอง
เข้าปากมา
เข้าปากบักหำนะลูก เอาเข้าปากบักหำ
เอาเข้าปากหำบัดนี้
ตัดผมงามให้บักหำ บอกป้าดู
โอ้โห แซ่บ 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 ไปบอกป้าดู หำไปตัดผมตอนใด แต่ตอนใด
ไปตัดผมตอนใด บ่กินดอกสู แอะ มึงดู
โอ้ย
มากินซินเสียดายเงิน
เสียดายเงิน เสียดายคำได้สู
เออ ก็สิกินดอก
มันยุบกินโลด
เอามาป้อนพ่อมา คันนั้นน่ะมา
พ่อไว้ไว้
ป้อนพ่อมา
พ่อซินไปลูกละ ไปลูกละ ละห้ามอ่ะ ไปป้อนพ่อเด้อ ป้อนพ่อซินเด้อ
อย่า
สีเขาแล้วก็มาอยู่เฮือนนะครับ เขาสิไปปากช่อง
มาป้อนพ่อเร็วๆ เร็วๆ เร็ว
ยุบกินเอาเถอะอะ เสียดายดิ
มาสู่
บนดัด บนดัด นี่
อีหยังเนาะ
บนดัด
บ่วงสับ มากินนำกัน
มันเป็นยังไง
เออ
น้ำ บนดัด
แข็ง
อ๋อ ต้อง
เอาแข็งเลย
แซ่บ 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 โอ้ แซ่บ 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 แซ่บ
แซ่บเด้
บนดัด
ฮะ
บนดัด
เลือกเอาเองบ่สู
กินให้หมดเลยแม่จุนะ
มาจุนะ มาป้าสิกินจุนี่มา
กระเทียมเขาเจ้าคือเป็นกลาง เป็นกลางเลย
มาป้าสิกินจุนะ เขากินบ่อยากกินนะมา
ให้ป้ากินจุนะ
มาป้าสิกินเบิดนี่จุนะมา มาไว้ ทำบ่อยากนะ
ส่งมันหักกระดอ
โอ้เจ้า
มีขายของบ่ได้สอแหละ มีแต่กินแต่กิน บ่หาบ่เงินน่ะ
เบิ่งจ้า
42,000 แหละมึง
ใส่ผู้เดียว 42,000 แหละ
มึงเบิ่งความเธอ มึงเบิ่ง
บ่
ติ๊งติ๊ง
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เออ กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน
มาบ่อย
โดย กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เด้อ กินข้าวก่อนเร็วๆ เออ อันนี้พ่อป้อน
มา มา คันบ่อยากแล้วป้าสิกินนี่มา
ซั่นแหละให้ป้ากินได้
ป้ากินเบิดได้คันบ่อยากนะวะ
กินข้าวเร็วๆ เร็วๆ
ป้าสิกินโลดนี่ ป้าบ่ได้สอนนำคน
นะ หยังว่าสิมาให้เปาะหยัง เออ กินแล้วลูก เออ เก่ง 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 อย่าคาบแนวนั้น กินดีๆ
ไผตัดผมงาม งาม
โอ้ย ป้าได้สิกินของโตนี่
ไผตัดผมงามให้หำ
ฮ้องจนว่า <laughs> ไคแต่บ่ติง มื้อนี้แต่เก่าติง เพิ่นจะตัดแล้ว แม่นปะ ลงไปแต่เช้าๆ
หัวใหญ่คืองามแท้วะ ไผตัดหัวใหญ่ให้วะ
ไปก่อนเด้อพี่น้อง สิกินข้าวก่อน มันสิถิ่มหมดแล้วนี่ ทั้งกินทั้งถิ่ม ทั้งให้ไก่ทั้งพื้นพู้น พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
สบายดี